เรื่องเล่าจากพระป่า อภิญญา ความตาย และธรรมะในป่า เมื่อหลวงปู่สอนวิชาช่วยคนลับแล แก้คำสาปคำสาบานแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็ก้มลงกราบ เมื่อเงยหน้าขึ้นมา หลวงปู่ก็หายตัวไปแล้ว พระภิกษุหนุ่มจึงต้องมานั่งคิดเรียงลำดับที่จะช่วยดวงจิตวิญญาณชาวลับแล และก็คิดว่าทำไมหลวงปู่จึงไม่ช่วยเอง ทำไมต้องมาสอนให้เราช่วย ทั้งๆที่เราก็ไม่มีวิชา ไม่มีของดี ไม่เก่ง ไม่รู้จักวิธีที่จะทำ แต่ในที่สุดการนั่งสมาธิวิปัสสนึก คิดลำดับเหตุการณ์ที่หลวงปู่มาสอน พระภิกษุหนุ่มก็ลงมือเตรียมงานทำตามที่หลวงปู่สอนทุกอย่าง ซึ่งขณะนั้นดูเหมือนเวลาจะประมาณ 17:20 น.ขณะที่พระภิกษุหนุ่มนั่งสวดบริกรรมภาวนาให้จิตสงบแน่วแน่เป็นหนึ่งเดียวตามแบบที่หลวงปู่สอน และได้ปรากฏว่าได้ผลตามหลวงปู่สอนทุกประการ การที่คนเราทำจิตใจให้บริสุทธิ์จริงๆล้วนมีพลังอานุภาพได้สูง ผลที่ได้คือขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเผาใบมะขามอยู่นั้น ได้กลิ่นเหมือนไฟไหม้ผิวหนังคนจริงๆ มีกลิ่นที่เหม็นสาบ และได้ยินเสียงร้องเหมือนเสียงคนที่เจ็บปวดทรมานมาก และยังมีลมพัดแรงเป็นช่วงๆ พระภิกษุหนุ่มก็ทำสมาธิไปจนสว่าง ขณะที่ทำสมาธิอยู่นั้น ก็ปรากฏภาพนิมิตขึ้นมา มีคนจำนวนมากกระโดดข้ามเหว และเห็นคนกลุ่มนั้นมาขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นทุกข์ทรมานมานานนับร้อยปี พอรุ่งเช้า พระภิกษุหนุ่มก็เก็บกลดออกเดินทางไปต่อ และจิตใจก็มุ่งมั่นว่าจะไปหาหลวงปู่แหวน เพื่อขอเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่แหวนสุจินโน ฝึกกรรมฐานกับหลวงปู่แหวน เมื่อปีพุทธศักราช 2527 ถึงปีพุทธศักราช 2529 ป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ดีอยู่เป็นบางช่วง ภูเขาต้นไม้สูงใหญ่ยังมีมากอยู่ ตลอดทั้งสัตว์ป่านานาชนิด เช่นงูใหญ่ เสือ ช้าง หมี แต่ภิกษุหนุ่มก็มีสติอยู่กับการเดินด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ไปตามป่าเขาและลำห้วยลำธาร ซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปี และที่นั้นอากาศไม่ร้อน เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่แทบตลอดป่า ได้เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย วิ่งสนุกสนานเริงร่ากันในยามเช้า และเห็นหมู่ชะนีและลิงให้นมลูกกิน เห็นเนื้อทรายเดินออกหาอาหารเป็นฝูงใหญ่ เห็นการล่าสัตว์ของสัตว์ด้วยกัน ว่ามันใช้วิธีการใดบ้าง การเดินทางไปในป่าของพระภิกษุหนุ่มนั้น มีเป้าหมายที่จะไป แต่หามีเส้นทางที่จะไปไม่ การเดินจึงต้องอาศัยดวงดาว หรือถามคนที่พบเห็นที่อยู่ในป่า บางครั้งเดินทั้งวันหรือ 2-3 วันก็ไม่เห็นใครเลยก็มี บางทีก็เห็นชาวกะเหรี่ยง ชาวม้ง พูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ก็รู้เรื่อง สาเหตุที่รู้เพราะเดามือ เดาปากแทน แต่ก็เดินผิดทาง เพราะการเดาก็มีมากเหมือนกัน เมื่อไปถึงดอยแม่ปัง พระหนุ่มได้มีโอกาสเข้ากราบหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านก็เมตตาสอนกรรมฐานให้ เป็นเวลา3เต็มๆที่เรียนกรรมฐานไม่ได้ออกไปไหน โดยอยู่ในกุฏิของท่าน และในที่สุดก็มาถึง สิ่งที่พระภิกษุหนุ่มต้องการเรียนรู้ ต้องการเรียน นั่นก็คือ วิชาเหาะขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆ หลวงปู่ก็เมตตาสอนให้ ว่าให้ตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคงเสียก่อน ก่อนที่จะเรียน ท่านให้นั่งภาวนาว่า วาโย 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 ไปเรื่อยๆ พร้อมกับทำจิตให้ลอยขึ้น วิชานี้แสนยาก ทำทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่ได้ดั่งใจต้องการ หลวงปู่บอกว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ ทำใจเบาๆ แล้วกำหนดจิตให้ลอยขึ้น พระภิกษุหนุ่มพยายามทำตามที่หลวงปู่สอน ติดต่อกันเป็นเวลา 5-7 ชั่วโมง ก็รู้สึกว่า ตัวเบาลอยขึ้นจากพื้นได้ประมาณ1 คืบ จาก1 คืบขึ้นมาเป็น1 ศอก จาก1 ศอกขึ้นมาเป็น1 เมตร โดยไม่คาดฝันมาก่อน ทำให้พระภิกษุหนุ่มดีใจ และงงกับสิ่งที่ตัวเองทำ และไม่เคยมีความเชื่อมาก่อนเลยว่าจะเป็นไปได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่อยู่เหนือคำอธิบาย และเหนือเหตุผลที่คนธรรมดาจะอธิบายได้ หลวงปู่ก็สั่งอีกว่า ถ้าอยากทำได้ดีขึ้น สูงดั่งใจต้องการ ต้องฝึกทำบ่อยๆ กำหนดจิตให้มั่นคงในสิ่งที่ทำ ไม่ต้องเอาไปโอ้อวดใครเขา ฝึกให้ดี ฝึกให้ดี คุณมีวาสนาที่จะสืบทอดศาสนา สร้างวัดวา พระภิกษุหนุ่มก็น้อมรับคำสอนของหลวงปู่ พระภิกษุหนุ่มเมื่อได้ศึกษาเรียนรู้วิชาจากหลวงปู่แล้ว เป็นเวลา 15 วัน ก็ได้กราบลาหลวงปู่เพื่อธุดงค์ต่อไป หลวงปู่ก็สั่งอีกว่า วิชาที่ได้ไปนั้นมีน้อยคนนักนะ ลูกหลานที่จะเรียนหลวงปู่มาอยู่นี่ มีพระมาขอเรียนด้วยเป็นร้อย แต่ก็ยังไม่มีใครทำได้ นับว่าคุณมีบุญทางด้านนี้ รักษาให้ดีนะ ในระยะเวลาที่พระภิกษุหนุ่มมาขอฝึกวิชากับหลวงปู่ 15 วันติดกันนั้น พระภิกษุหนุ่มไม่ได้ฉันภัตตาหารเลยทั้ง 15 วัน เพราะอยากจะได้อยากจะรู้ว่า วิชานี้มีจริงหรือไม่ เพราะเคยได้ยินแต่คนเขาเล่าลือกัน จึงอยากพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ หลวงปู่พูดสอนทิ้งท้ายให้ฟังว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า พิสูจน์ได้จริงทุกยุคทุกสมัย ไม่ต้องลังเลสงสัยเลย แต่ต้องทำจริงๆ อย่าเห็นแก่กิน อย่าเห็นแก่นอน อย่าขี้เกียจ ให้มันขยันฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จึงจะเห็นผล จะไวหรือช้าเท่านั้นเอง และอย่าให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเห็นแก่ตัวออกไปเสียแล้ว จะได้คุณธรรมดีๆ คนจะเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ไม่มีความสุข ไม่มีความภาคภูมิใจ ให้ทำดี สร้างกุศลผลบุญไว้ ให้เดินทางดีๆ เด้อหลานเด้อ เมื่อกราบลาหลวงปู่แหวนแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็เดินทางมุ่งหน้าไปทางเชียงดาว ในขณะเดินทาง พระภิกษุหนุ่มก็นึกถึงคำสั่งสอนของหลวงปู่ดังก้องอยู่ในใจ เดินไปจนเกือบจะชนกับช้างป่า 3-4 เชือก ถึงตั้งสติได้ ก็ค่อยๆเดินหลีกไป ในเส้นทางที่เดิน ก็เดินไปตามธารน้ำบ้าง เดินตามทางวัวควายหากินบ้าง มุ่งหน้าไปที่ถ้ำตับเต่า สาเหตุที่จะไปถ้ำตับเต่า ก็เจอพระธุดงค์บ้าง และได้ยินพระท่านสนทนากันว่า มีพระอรหันต์มาจำพรรษามาสอนธรรมะ พระภิกษุหนุ่มก็ได้ถามพระธุดงค์ว่าถ้ำอยู่ที่ไหน ก็ได้ทราบตามความต้องการ